ยังใหญ่ครับ ยังใหญ่ หนึ่งแล้วนะครับ สาม โอ้ โอ้ เหนื่อยครับ ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวยูทูบทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชม คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาเอาผึ้งครับ ผึ้งโพรงเหมือนเดิม คราวที่แล้วเอาไปมัน รังมันยังไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่ามาเห็นอีกรังนึงมัน ตัวนี้มันจะเข้าอยู่ในต้นไม้นะครับ ต้นไม้ผมก็จะใช้ขวานนะครับ ใช้ขวานตัวนี้ผ่าเอาเนาะ ผ่าเอาแค่ล้วงล้วงเอาได้ก็พอครับ ไปครับ ไปลุ้นกันว่ามันจะพอได้ไหม เพราะว่าเตรียมอุปกรณ์มาจากที่บ้านเลยครับนะ อันนี้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวนะ ไปครับ ไปลุ้นกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เคลียร์สถานที่ออกหมดแล้วนะ แต่ว่ารู้สึกว่ารูมันหนาไปนะครับเนี่ย จะลองดูนะว่ามันจะได้ไหม แต่ตัวผึ้งนี่อยู่ข้างในนี่แน่นอนครับเนี่ย น่าจะรังใหญ่นะครับ นี่นะครับ บินเข้าไปตรงนี้นะ นี่ผึ้งนี่บินเข้าตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ บินเข้าบินออกนะครับ อ๋อ เจอแล้วนะครับทุกคน มันหล่นลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห น้ำหวานอย่างดีนะครับ นี่นะครับ น้ำหวานอย่างดีเลยนะ มันร่วงลงมาเลยครับเนี่ย เดี๋ยวหาถังมาลองก่อนเนาะ หัวน้ำนะครับ จะล้วงเลยนะครับทุกคน เจอแล้วนะครับ ผมจะล้วงเอานะครับ มันไม่สามารถเข้าถ่ายให้ดูได้เนาะ ข้างในเนาะ อ๊บ อ๊บ โอ้ ติดแขนครับ นี่นะครับ เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะเจาะรูตรงนี้หน่อยนะ เพราะว่าแขนมันยังเข้าไม่ได้เนาะ <laughs> โอ้ย มันแคบเกินนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับทุกคน เยี่ยมเยี่ยมครับ รังนี้เยอะครับ เยอะ เจอแล้วครับ เจอแล้ว อันนี้ไฟก็ยังไม่ได้จุดเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะไม่เจาะลึกนะครับ ไม่เจาะกว้างนะครับ เจาะเอาแค่แขนของเราเข้าได้ก็พอนะครับทุกคน ต้นไม้นี่ก็จะไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดเนาะ เพราะว่าเราแค่เอาเจาะแค่ให้มันเป็นรู แค่ให้แขนเราเข้าได้ก็พอนะครับ เพราะว่าข้างในมันเป็นโพรงอยู่แล้วเนาะ ก็จะเจาะประมาณนี้พอนะครับทุกคน เนี่ยเนาะ เอาแค่เป็นรู แค่แขนเราเข้าได้ก็พอนะครับ คราวนี้ก็จะทำการล้วงเลยนะครับทุกคน ยังใหญ่ครับ ยังใหญ่ หนึ่งแล้วนะครับ โอ้ โอ้ หัวน้ำหล่นครับ สอง โอ้ เละหมดเลยครับทุกคน แตกหมดครับ นี่ก็จะเป็นรังอ่อนนะครับ โอ้ สาม โอ้ หล่นหมดครับทุกคน นี่ก็จะเป็นหัวน้ำนะครับ โอ้โห สุดยอดหัวน้ำครับ เละหมดครับ นี่นะครับ อาด เสื้อครับ เปียกหมดเลยครับ เอาออกมาไม่ได้เนาะ เละเป็นโจ๊กครับ หมดแล้วครับทุกคน หมดแล้วนะ นี่นะครับ ผลงานครับ ไปครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานอีกทีนะ นี่ก็จะเป็นหัวน้ำหวานนะครับ นี่เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีเนาะ สำหรับพรานมือใหม่นะครับ สำหรับผมก็ยังจะเป็นมือใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งหัดเอาผึ้งเนาะ ก็ยังไม่เก่งนะครับ แต่ก็รังนี้ถือว่าไม่ดุเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไฟ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ